เจ้าของ ชุดขาวเหรอ
มีหลายรายที่เจ็บก็ประมาณ5 ราย
ค่ะ
ก็สาหัสอยู่ครับผมบ้านเรือนก็มีบ้านร้าวบ้างครับผม ส่วนอื่นเดี๋ยวจะไปลงไปตรวจดูครับผม
เรื่องของใบอนุญาตเนี่ยจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยค่ะมีการขออนุญาตถูกต้องไหมคะ
เบื้องต้นน่าจะถูกต้องครับผมถูกต้องหมดครับครับ
คือเหมือนชุมชนกับโรงงานเนี่ยอยู่ห่างกันไม่เยอะเกี่ยวอันเนี้ยจะมีการพิจารณาไหมคะปลัด
ครับปกติไอ้โรงงานถ้าจะทำมันต้องประชาคมเนาะแต่ตรงนี้มัน พื้นที่สีม่วงน่าจะมันทำได้ครับผม
อ๋อ
แต่คุณก็ต้องป้องกัน อย่าให้เกิดเหตุแบบนี้เพราะมันเกิดขึ้นบ่อยมันอันตราย ครับ
สีม่วงหมายถึงว่าสามารถจัดตั้งโรงงานได้
ใช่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 ตั้งโรงงานได้
แม้จะอยู่จากห่างจากชุมชนไม่ไกล40-50 เมตรแค่นี้เหรอคะหรือยังไง
ครับครับครับ แต่ต้องไม่รู้ที่หนึ่งเพราะกฎหมายมันทำได้แต่คุณต้องป้องกันให้ดีให้เรียบร้อยครับผม
อืม
แต่เท่าที่ดูก็มีการซ้อมไฟซ้อมอะไรตลอดนะดูแลตลอด ครับผม
พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงนะครับเขาก็บอกว่าไม่อยากให้การตั้งโรงบรรจุก๊าซเนี่ยใกล้เคียงกับชุมชนตรงนี้จะทำประชามติหลังจากนี้อะไรพวกนี้ไหม
ครับครับอันนี้ต้องเรียกจะคุยกับท้องถิ่นอีกที่หนึ่งครับเจ้าพนักงานท้องถิ่นที่อนุญาตเนี่ยที่ดูแลพื้นที่ว่าพอดีโรงงานลักษณะนี้ถ้าเกิดปล่อยเกิดอันตรายก็อย่าให้พิจารณาให้ที่ถ้วนครับผมให้ห่างชุมชนหน่อย ครับมันอันตราย ครับผม
แล้วบ้านที่ได้รับผลกระทบอะฮะที่มีกระจกแตกมีรอยร้าวด้านหลังนี่เดี๋ยวจะมีการยกไปตรวจสอบอะไรยังไง
ครับเดี๋ยว นี่ก็คุยกับไอ้ผู้ประกอบการแล้วล่ะจะเขารับผิดชอบอยู่ครับผมรับผิดชอบอยู่มีประกันมีอะไรครบอยู่ครับผม
อืม
ครับ
เบื้องต้นนี่พอจะระบุสาเหตุได้หรือยังคะ
น่าจะอะไรนะ มัน
คือสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยคาดว่านะครับเป็นการคาดการณ์ที่คุยกับผู้บริหารเมื่อกี้ว่าน่าจะเกิดจาก
ค่ะ
การเกิดประกายไฟภายใน แต่ยังไม่ทราบต้นทางที่มันเกิดขึ้นครับ
ประกาย
ก็เดี๋ยวรอเจ้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องตอนนี้กำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่
ประกายไฟภายในนี่คือหมายถึงยังไงอะ
คืออันนี้ยังไม่ทราบเป็นการคาดการณ์เฉยๆครับ ครับถ้ายังไงเดี๋ยวความชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวรอเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบอยู่นะครับแล้วเดี๋ยว
โทรหาพี่สมชาย พี่วิราช
เข้าเลยไม่ต้องถอดรองเท้าครับ
ไม่น่าเข้ามาอยู่ใกล้ๆกันอะไรเงี้ยนะ แต่ไม่ได้เข้าไปคุย
ข่าวมาดูความเสียหายของ
รับแจ้งครับ
คือที่รับแจ้งไว้น่ะที่สำรวจแล้วคือ6แล้วก็มาเมื่อกี้มาแจ้งเพิ่มอีก1ราย
รวมแล้วทั้งหมด
7หลัง7หลังคา
ตอนนี้ที่รับแจ้งนะความเสียหายส่วนใหญ่เป็นอะไรครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกกระจกกับฝ้าแล้วก็ เกี่ยวกับระบบประตู
หลอดไฟมีไหม
มี
อ๋อประมาณนี้นะ
ครับ
แล้วก็แนะนำให้ไปแจ้งความบันทึกประจำวันไว้ก่อน
ก็แนะนำให้ไปแจ้งความบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐาน และส่วนหลังที่มาแจ้งทีหลังเนี่ยคือให้ไปลงบันทึกประจำวันแล้วก็ให้ไปแวะ
สรุปแล้วตอนนี้ได้รับแจ้งในซอยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย7หลังคาเรือน
ครับผม
ครับผมก็ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่
เก็บสายแล้วก็เกิดเรื่องแต่หลักของการเกิดเหตุก็คือต้องมีการรั่วไหล นะคะเป็นการรั่วไหลแล้วก็จะเห็นจากสองข้างทางนะคะ ลักษณะการทำลายก็จะเป็นลักษณะแรงดัน กับไหม้ มีสองอย่างนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเป็นการสอบลึกๆต่อไปนะคะแต่ตอนนี้ก็